ค่ะ สวัสดีชาว Mellow POP ทุกคนนะคะ rari จากค่าย Holy Fox ค่ะ ความท้าทายในการเป็นศิลปิน Holy Fox นะคะ คือค่ายเรามีความเป็น Singer Songwriter มากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบการที่เราจะต้องเขียนเพลงที่ที่เป็นตัวเอง แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวที่เรารู้สึกออกมาให้ได้ดีที่สุด ผ่านพี่ๆทุกคนถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆค่ะ เราใช้เวลาแบบตั้งแต่ตั้งแต่ day one ที่เขียนเพลงอะจนถึงวันเนี้ยน่าจะประมาณห้าปีได้ค่ะ ก็จะได้ออกซิงเกิลแรก คอนเซปต์จริงๆเราไม่ได้ตั้งมันไว้ขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าเพลงครึ่งทางอ่ะเป็นเพลงที่เราเขียนจากความรู้สึกจริงๆ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แบบมันเล่าถึงความสัมพันธ์ที่ก็ทุกคนแหละ เราเราคิดว่าถ้าใครจะก้าวขาเข้าไปในความสัมพันธ์หรือว่าจะคุยกับใครจะคบกับใครสักคนหนึ่งอะเราหวังว่ามันจะไปได้ถึงปลายทางด้วยกัน แต่ว่าเพลงเนี้ยเราเล่าสิ่งที่มันจบลงได้เพียงครึ่งเดียว ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นความพยายามที่มันไม่เท่ากัน สิ่งอะไรที่มันไม่แมทช์กัน หรือว่าอีกคนนึงเจอสิ่งที่ดีกว่าเลยเลือกที่จะต้องจบความสัมพันธ์นี้ลง เราเลยอยากเล่าเพลงเนี้ยค่ะ เป็นการทั้งเตือนตัวเอง แล้วก็อยากบอกใครก็ตามที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ย ให้ยอมรับถ้ามันจะต้องจบลงแค่นี้จริงๆ มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ยอมแพ้กับการที่เราจะสู้เพื่อใครสักคนหนึ่งอะแต่มันเป็นการยอมรับว่าความเป็นจริงตรงหน้ามันไม่ได้ตอบหัวใจเราได้เลยว่าความสัมพันธ์นี้มันคุ้มค่ากับการที่จะไปต่อด้วยกัน ก็มันจบลงเท่าเนี้ยมันคือดีที่สุดสำหรับสิ่งนี้ค่ะ ส่วนใน เอ็ม วี เราใส่ symbolic อะไรก็ตามที่มันมีความสวยงามหรือเป็นคู่กัน อย่างเช่นม้าน้ำที่มันเคยอยู่ด้วยกัน ถัดไปอีกช็อตหนึ่งมันหายไป หรือว่าดอกไม้ต่างๆที่เราตั้งใจใส่เอาไว้ แล้วอีกช็อตหนึ่งถัดไปมันกลายเป็นเหี่ยวลง แทนที่มันจะได้เบ่งบานออกมา มันเหมือนความสัมพันธ์ที่มันจบลงแบบนี้ค่ะ เราชอบท่อนได้รักเธอทั้งหมดใจที่มีแต่คงไม่พอ เรารู้สึกว่าท่อนนี้บรรยายการตั้งใจรักได้ดีมากเลยค่ะ แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าการที่เราตั้งใจรักใครสักคนแล้วอะมันจะส่งได้ไปถึงอีกคนนึง หรือว่ามันจะเพียงพอกับการที่จะได้รักกันต่อไป ถ้าความเป็นจริงที่คุณรู้สึกอยู่ลึกๆอะค่ะ บอกกับใจคุณแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่ใช่หรอก หรือว่ามันไปต่อยากอะ ให้ยอมจบเลยค่ะ มันเจ็บปวด แต่ว่าหลังจากนั้นอะเวลามันจะทำให้เราได้รักษาตัวเอง เราก็เรียนรู้บางอย่างจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นวันนี้ค่ะ
เรามาไกลสุดได้แค่ครึ่งทาง ได้รักเธอทั้งหมดใจที่มี แต่คงไม่พอให้รักกันต่อไป เรามาไกลสุดได้แค่ครึ่งทาง ที่เหลือเธอต้องไปต่อ กับใครคนนั้น ที่ได้พอจะได้รักเธอ
ฝากติดตาม rari ค่ะศิลปินใหม่จากค่าย Holy Fox ได้ทุกช่องทางนะคะสามารถดู เอ็ม วี กันได้แล้วค่ะที่ YouTube Holy Fox ค่ะ แล้วก็ฟังเพลงได้ทุกสตรีมมิ่งเลยค่ะ